นี้ค่ะ พูดคุยกันกับคุณวรุตรุ่งขำผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์จาก YLG Bullion and Futures ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณวรุตค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพรสวัสดีครับคุณหญิงครับ
ค่ะช่วงนี้ดูเหมือนว่าทิศทางราคาทองคำนี่จะกลับตัวเป็นขาลงอย่างชัดเจนนะคะล่าสุดนี่หลุดระดับ 1,900 ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์เป็นบางช่วงบางตอนด้วยเรามองทิศทางของราคาทองคำยังไงบ้างคะช่วงนี้ค่ะ
สำหรับสัปดาห์นี้นะครับเรายังมองว่าทองยังมีโอกาสอ่อนตัวและย่อตัวลงต่อครับส่วนหนึ่งก็ มาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับแนวโน้มที่ธนาคารกลางสหรัฐจะมีการประชุมกันในช่วงวันอังคารและก็วันพุธหน้านะครับตลาดเนี่ยมองว่าการประชุมในครั้งดังกล่าวเฟดเองจะประกาศขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point นะครับซึ่งดูเหมือนว่าประเด็นดังกล่าวเนี่ยก่อนหน้านี้ตลาดก็จะซึมซับแล้วก็รับปัจจัยบวกไปรับปัจจัยดังกล่าวไปแล้วในระดับหนึ่งนะครับแต่พอมามีเจ้าหน้าที่เฟดมีการส่งสัญญาณถึงความวิตกกังวลต่อแนวโน้มเงินเฟ้อที่เร่งตัวขึ้นครับอย่างเช่นคุณเจมส์บูลาร์ดประธานเฟดเซนต์หลุยส์มีการออกมาสนับสนุนให้ขยับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในส่วนของ นโยบายการเงินในลักษณะของการขึ้นครั้งละ 50 basis point อีก 6 ครั้งในการประชุมที่เหลือของปีนี้นะครับประเด็นดังกล่าวเนี่ยก็เลยทำให้นักลงทุนกังวลครับว่าถ้าการประชุมในเดือนพฤษภาคมที่กำลังจะถึงนี้เฟดส่งสัญญาณในลักษณะของการคุมเข้มนโยบายการเงินแล้วก็เปิดทางสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยในระดับ 50 basis point อีก 6 ครั้งที่เหลือในปีนี้จริงนะครับก็อาจจะทำให้ตัวดอลลาร์สหรัฐมีโอกาสแข็งค่าได้ต่อทองคำก็มีโอกาสปรับฐานและอ่อนตัวลงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเฟดเองส่งสัญญาณในลักษณะที่ยังไม่ได้มีความชัดเจนนะครับหรือรอดูในส่วนของการ ปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับทิศทางและก็แนวโน้มเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะเงินเฟ้อในอนาคตนะครับเราก็มองว่าอาจจะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ทำให้ทองคำเนี่ยมีการชะลอตัวหรือพยายามทรงตัวหรือสร้างฐานได้ครับ
เรามองกรอบราคาทองคำไว้ยังไงกันบ้างคะ หลังจากที่ตอนนี้ก็รอสัญญาณทั้งเศรษฐกิจสหรัฐรวมไปถึงในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยกันด้วยค่ะ
ครับในระยะสั้นเรามองทองคำอ่อนตัวและย่อตัวลงมาแล้วในระดับหนึ่งนะครับการปรับฐานลงต่อแรงๆของทองคำเนี่ยอาจจะเป็นไปอย่างจำกัดครับแต่การขยับหรือการปรับตัวขึ้นก็อาจจะขึ้นได้ไม่ไกลเช่นเดียวกันนะครับดังนั้นเนี่ยเราให้ในส่วนของแนวต้านที่ต้องจับตานะครับบริเวณ 1,915 ถึง 1,932 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับคิดเป็นเงินบาทก็ 31,050 ถึง 31,350 บาทต่อบาททองคำนะครับบริเวณ 1932 ถือว่าเป็นต้านสำคัญครับถ้าราคาขยับหรือฟื้นตัวขึ้นในระยะสั้นแล้วยังไม่สามารถผ่าน 1932 ได้นะครับแนวโน้มและโมเมนตัมของตัวทองคำในช่วงสัปดาห์นี้ยังมีโอกาสอ่อนตัวและย่อตัวลงครับให้แนวรับบริเวณ 1,891 ซึ่งเป็นระดับต่ำสุดของทองคำในวันจันทร์ที่ผ่านมานะครับถ้าแนวรับดังกล่าวยืนไม่อยู่ราคาก็มีโอกาสอ่อนตัวหรือย่อตัวลงต่อหารับถัดไปบริเวณ 1,873 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ครับ
ค่ะถ้าเราประเมินนะคะสถานการณ์ทิศทางของอัตราเงินเฟ้อเนี่ยนะคะต้องยอมรับว่าทองคำเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของสินทรัพย์ที่ใช้เป็นตัวค้ำประกันในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อที่เร่งตัวสูงขึ้นเมื่อไหร่ที่นักลงทุนจะปรับเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ไปรับรู้เรื่องของประเด็นเงินเฟ้อกลายมาเป็นปัจจัยบวกของราคาทองคำเหรอคะคุณวรุตมองยังไงบ้างนะคะ
ครับต้องบอกว่าเงินเฟ้อเนี่ยมีความสัมพันธ์กับทิศทางราคาน้ำมันดิบตลาดโลกนะครับเราจะเห็นว่าพอราคาน้ำมันดิบตลาดโลกปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าระดับ100 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะครับทองคำก็มีแรงขายให้มีสัญญาณของการปรับฐานแล้วก็มีการอ่อนตัวลงมาในทิศทางเดียวกันเลยนะครับพอนักลงทุนมองว่า
ค่ะ
ราคาน้ำมันที่ปรับตัวลงมาจะทำให้เงินเฟ้อปรับตัวลดลงตามไปด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยถ้าราคาน้ำมันดิบตลาดโลกครับมีการทะยานหรือปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นนะครับเรามองว่านักลงทุนก็จะกลับมาวิตกกังวลต่อภาวะเงินเฟ้อของเศรษฐกิจโลกอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็น่าจะกลับเข้ามาถือครองในส่วนของตัวทองคำในฐานะสินทรัพย์ที่สามารถป้องกันหรือต้านทานภาวะเงินเฟ้อได้นะครับทางนี้ต้องบอกว่า ภาวะเงินเฟ้อจากราคาน้ำมันอาจจะไปเกี่ยวโยงกับการล็อกดาวน์หรือการปิดเมืองในฝั่งจีนด้วยนะครับเพราะว่าณปัจจุบันเองเนี่ยที่ราคาน้ำมันปรับฐานหรือมีการอ่อนตัวลงมาพอจีนก็มีการล็อกดาวน์เมืองเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของโควิด -19 ครับ
ต้องบอกว่าตอนนี้นะราคาทองคำที่อาจจะถ้าดูในเรื่องของอัตราเงินเฟ้อทองคำก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นเพราะว่าเป็นเกราะกำบังของนักลงทุนได้แต่ว่าถ้าดูในเรื่องของอัตราดอกเบี้ยก็น่าจะมีโอกาสปรับตัวย่อลงไปทีนี้อีกหนึ่งปัจจัยที่ดูเหมือนว่าจะมีอิทธิพลต่อราคาทองคำในบ้านเราก็คือในเรื่องของค่าเงินกันด้วยนะคะค่าเงินมีแนวโน้มอ่อนค่าอย่างต่อเนื่องไหมคะและจะทำให้ราคาทองคำในประเทศปรับเพิ่มขึ้นมากกว่า
ค่ะ อา ค่ะ
31,000 บาทไหมคะ
ครับสำหรับแนวโน้มค่าเงินบาทยังมีแนวโน้มที่จะ มีโอกาสขยับหรืออ่อนค่าได้ต่อนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยต้องบอกว่าเริ่มมีการคุยกันเกี่ยวกับการจัดเก็บภาษีในการลงทุนในตลาดทุนของไทยนะครับ
ค่ะ
ประเด็นดังกล่าวเนี่ยสร้างความวิตกกังวลว่าถ้ามีการจัดเก็บภาษีในลักษณะของค่าธรรมเนียมหรือว่าในรูปแบบของ Capital Gain ซึ่งจะมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ ประเด็นดังกล่าวเนี่ยอาจจะทำให้แรงซื้อจากนักลงทุนต่างชาติชะลอตัวลงนะครับเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่อาจจะกลับมากดดัน
อืม
ทิศทางตลาดหุ้นของไทยพอ ฟันโฟหรือเม็ดเงินจากนักลงทุนต่างชาติเนี่ยชะลอการไหลเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นของไทยนะครับก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ค่าเงินบาทมีสัญญาณของการอ่อนค่าหรือโอกาสขยับขึ้นได้ต่อซึ่งเรามองว่าเป็นปัจจัยบวกหรือเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่มาพยุงหรือประคับประคองให้ทองคำแท่ง 96.5 ในประเทศมีการอ่อนตัวหรือการย่อตัวลงมาได้น้อย กว่าการปรับฐานลงมาของทองคำต่างประเทศนะครับ นอกจากนี้นโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกนง.นะครับที่ยังคงมีแนวโน้มใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายหรือการตรึงอัตราดอกเบี้ยนโยบายในระดับต่ำสวนทางกับธนาคารกลางขนาดใหญ่ไม่ว่าเป็นเฟดธนาคารกลางอังกฤษหรือว่าเป็นธนาคารกลางยุโรปที่มีแนวโน้มคุมเข้มนโยบายการเงินหรือขึ้นดอกเบี้ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยตัวหนึ่งครับที่ยังคงทำให้ทิศทางของค่าเงินบาทมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อรวมทั้งการอ่อนค่าของสกุลเงินในภูมิภาคอย่างเช่นเงินหยวนของจีนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งเงินหยวนของจีนเองเนี่ยมีทิศทางอ่อนค่ามาประมาณ 3% ในสัปดาห์นี้หลังจากจีนเผชิญกับภาวะการระบาดของโควิด -19 ซึ่งการอ่อนค่าของเงินหยวนก็ทำให้เงินบาทซึ่งอยู่ในภูมิภาคเดียวกันมีทิศทางอ่อนค่าเป็นไป ในทิศทางเดียวกับสกุลเงินของภูมิภาคด้วยซึ่งปัจจัยดังกล่าวเนี่ยก็จะถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ส่งผลต่อการเคลื่อนไหวของตัวทองคำแท่ง 96.5 ที่เป็นราคาเงินบาทของไทยครับ
ค่ะนะคะก็อาจจะจำกัดการปรับตัวลดลงของค่าเงินบาทของสกุลเรียกว่าทองคำในรูปแบบของเงินบาทลงมาได้นะคะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากเลยค่ะคุณวรุตค่ะ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
ครับ ยินดีครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะฟังแบบนี้แล้วปัจจัยเสี่ยงที่จะทำให้ราคาทองก็ยังคงมีอยู่ แต่ว่าปัจจัยบวกที่จะทำให้ราคาทองปรับเพิ่มขึ้นก็ยังมีความเป็นไปได้ ดังนั้นนักลงทุนเองอาจจะต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดแล้วก็เลือกจังหวะระยะเวลาในการลงทุนดีๆด้วยค่ะ